เรียกได้ว่าเป็นวันพิเศษที่อบอวลไปด้วยรอยยิ้มและความอบอุ่นสำหรับนางเอกสาวขวัญใจมหาชน เบลล่า ราณี แคมเปน ที่ล่าสุดได้ฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุครบ สามสิบหก ปี ท่ามกลางความรักจากเพื่อนสนิทและคนรอบข้าง ที่ร่วมกันจัดเซอร์ไพรส์เล็กๆ แต่เต็มไปด้วยความหมาย ปีนี้ถือเป็นอีกหนึ่งปีทองของเบลล่า ราณีอย่างแท้จริง ไม่เพียงแค่ประสบความสำเร็จในเส้นทางการแสดงที่ครองใจแฟนละครมาอย่างยาวนาน แต่เธอยังพิสูจน์ศักยภาพในบทบาทนักธุรกิจหญิงอย่างเต็มตัว ทั้งธุรกิจร้านขนมและคาเฟ่ที่ได้รับความนิยม รวมถึงการเปิดตัวแบรนด์สินค้าเป็นของตัวเอง ที่ตั้งใจพัฒนาเพื่อตอบโจทย์ผู้หญิงยุคใหม่ สะท้อนให้เห็นถึงการเติบโตและความมั่นคงในชีวิตอีกขั้น บรรยากาศงานวันเกิดในปีนี้เต็มไปด้วยความเรียบง่ายแต่แสนอบอุ่น เพื่อนๆได้ยกเค้กมาเซอร์ไพรส์พร้อมเสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่ทำให้ภาพบรรยากาศดูน่ารักเป็นกันเอง แฟนคลับที่ได้เห็นโมเมนต์ดังกล่าว ต่างพากันส่งคำอวยพรและร่วมยินดีผ่านโซเชียลมีเดียอย่างล้นหลาม อย่างไรก็ตาม สิ่งที่หลายคนโฟกัสและจับตามองมากที่สุด คงหนีไม่พ้นโมเมนต์พิเศษกับแฟนหนุ่ม วิล ชวิณ ที่ถูกซูมหนักเป็นพิเศษ ว่าจะมีช็อตหวานหรือของขวัญแทนใจชิ้นสำคัญมอบให้เบลล่าในวันสำคัญนี้หรือไม่ แม้ทั้งคู่จะไม่ออกมาเปิดเผยรายละเอียดมากนัก แต่เพียงแค่ภาพบรรยากาศและเคมีที่เข้ากัน ก็ทำให้แฟนๆฟินและลุ้นตามไปด้วย งานนี้แฟนคลับคงต้องเกาะติดโซเชียลของทั้งคู่กันต่อไป เพราะเชื่อว่าความหวานของเบลล่า ราณีและวิล ชวิณ ยังมีเซอร์ไพรส์ให้ได้ชมกันอีกแน่นอน